โอ้โห oh, oh. ดูฉากของเขานี่สิครับรลิเลียมตัวละครใหม่ธาตุมืดระดับ S S R ดูมี pv ของตัวละครขนาดนี้ฉากการกายล่างเปิดอันติเมตมีแขนงอกออกมาถือดาบเจอท่านี้หน่อยเป็นยังไรล,ล่ะก็ว่า โอ้โห,โโหแค่สกิลแรกยังขนาดนี้นะครับพาสฟสกิลเข้าไปอีกและดูสกิลที่ 2, 2> อีกตันได้ด้วยเกินตันเดียวไม่พอปิดศัตรูยังได้ตันหมู่สุดจัดอัลติเมทสกิล,เ,กลเพิ่มแอตแทเพิ่มสปีดดูกายล่างนี้ก่อนครับสาบเข้าไป ไปเอียงขึ้นอยู่กับเราแล้วล่ะว่าเราจะทำไม่ทำนะครับแต่ขอให้ได้เปิดได้กันทุกคนนะครับแต่ถ้าได้ศักยภาพเต็มปุ๊บผมว่าตัวนี้น่าจะจบสุดในรุ่นแล้วนะครับสำหรับธาตุมืดดาเมจเดียวอย่าลืมมาดาวนโหลดเล่นเกม e t h e r e ์เ restart กันนะครับลิงก์ปักหมุดไว้ให้แล้ว